ยิ่งตอนนี้ยิ่งปรับเป็นบุญถาวรเนาะโอ้โหกระบงกระเบื้องเนี่ยเพียบเลยอ่าฮะมันก็ยิ่งยิ่งสะดวกขึ้น นอกจากของที่มันเยอะ การดูแลที่ผมมองว่าพิเศษเป็นเจ้า แรกที่ตอบกลับมา
อยากเจอของเคียงคู่ ควงแขนพากันมาดู ยืนหนึ่งเรื่องวัสดุ ตกแต่งที่อยู่อาศัยพร้อมการให้คำปรึกษา มีช่างติดตั้งรู้ใจ ควงแขนกันมาหลายๆมาที่ SCG Home บุญถาวรเมืองวัสดุหูใจคนหักบ้าน
เฮ้ยฉันนี่คือ symbolic ของของเรื่องพวกนี้แล้วก็อ่ะเขาซื้อมีความสุขร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบ ไม่ใช่ฉันเป็นผู้นำคนเดียวอ๋อเจ้าของบ้านก็มีส่วนเจ้าของอาคารก็มีส่วน สถาปนิกยี่สิบสองเริ่มต้นมาจาก ผมและเพื่อนวิศวกรคนหนึ่ง นั่งคุย กัน แล้ว อยากเป็นเจ้าสำนักเริ่มมาจากบ้านเลขที่ยี่สิบสอง เราเลยเป็นสถาปนิกยี่สิบสอง ตามเทรนด์เมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่แบบสถาปนิกหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นเอ้ย เราก็ local สถาปนิกสองสองตามลูกพี่เข้าไป ปีนี้เข้าปีที่สิบเจ็ดนะครับก็สิบกว่าปีแล้วครับสิบเจ็ดปีประมาณนี้ เราเริ่มต้นมาจากงาน บ้านครับค่อยๆโตมาตาม ตามวัยแล้วก็ความเฉพาะทางที่ที่เรามีพื้นฐาน จากบ้าน community mall โรงพยาบาลซึ่ง ซึ่งช่วงนี้เริ่มเยอะ เหมือนกันก็เลยมองว่าเราเนี่ย ทำงานได้ ทุกประเภทแต่อาจจะไม่เก่งสักทางน่ะเป็นเป็ดเป็นเป็ด มันเป็นวิชาชีพครับความหมายของวิชาชีพนี่คือมันมี วิธี research หาข้อมูลคล้ายๆกัน หามาจากไหนหามาจากผู้ใช้งาน หามาจากแดดลมฝนหามาจากบริบท โดยรอบ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประกอบกันแล้วก็ วิเคราะห์มันออกมาว่าเฮ้ย ในทำเลเนี้ยมันเหมาะสมเพื่อที่จะเป็นสิ่งนี้ได้อย่างไร จะออกแบบอะไรก็ได้ถ้าเราวิเคราะห์พวกนี้ให้มันถึง ส่วนในเชิงของงานดีไซน์ รูปฟอร์ม concept design อันก็จะเป็นกึ๋นของเราละที่เราจะมาขายงานให้ลูกค้าเชื่อมั่นว่าเฮ้ยฉันนี่คือ symbolic ของของเรื่องพวกนี้แล้วก็อ่ะเขาซื้อมีความสุขร่วมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบ ไม่ใช่ฉันเป็นผู้นำคนเดียวอ๋อเจ้าของบ้านก็มีส่วนเจ้าของอาคารก็มีส่วนความเป็นเพื่อนในระหว่างทางมันก็เกิดขึ้นมันก็มีมีความสุขนอกเหนือจากความเป็นอาคารก็ความสุขที่เราได้เพื่อนใหม่ มีความสุข ผมผมมองว่ามันควรจะเป็นอะไรที่มันเข้าถึงได้ง่ายในมุมมองของผมอาคารมันน่าจะต้องไม่ดูดูเกรงอะไรที่แบบเฮ้ยความเป็น local เนี่ยให้ให้มันกันเองเนี่ยเมื่อมันมีบันไดเมื่อมันมีชานกว้างๆผมว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้ดูกันเองเฮ้ยมันก็คือ ไม่ซับซ้อนเลยเราคือเอาอาคารพาณิชย์มาวางแล้วเอาบางอย่างเพื่อที่จะให้เกิด ความเป็นอาคารของเราที่เหมาะสมกับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอ๋อผมเอา symbolic ของความเป็นอุบลอ๋อนี่ไงเสาเฉลียงผมก็เอามา ใช้เป็น symbolic เพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นพื้นที่ของเราผนังกำแพงใหญ่ๆกว้างๆที่มีงาน paint อ๋อไอ้นี่ก็มองถึงผาแต้มเอ้ยได้เล่าให้ฟังมันก็จะมีความเป็นอุบลอยู่ part หนึ่งความกันเองของความเป็นอุบลใน part หนึ่งความเป็นเจ้าของงานอยู่ part หนึ่งมันก็เลยประกอบกันกลายเป็น Y Square ประมาณนั้นครับ คุณหมอฝนครับกับคุณหมออนุชิตเนี่ยไม่ได้รู้จักกันมาก่อน บ้านหลังนี้ ท่านมี image ของบ้านคนละอย่างกับแบบที่ที่ปัจจุบันที่เราสร้างคุณหมอเป็นลูกชาวนาบ้านหลังนี้สร้างอยู่ที่ทุ่งนาเลยอยากมีบ้านของคุณพ่อคุณแม่หลังหนึ่งคุณตาคุณยายแล้วก็บ้านคุณหมอหลังหนึ่งผมก็แค่หาวิธีเชื่อมระหว่างคุณหมอคุณตาคุณยายทุ่งนาผมเลือกที่จะใช้บ้านที่มันดูแยกกันแต่ให้มันเชื่อมต่อกันโดยใช้ผมใช้ ฟังก์ชันให้เขาดูแยกกันอ่ามีส่วนตัวของคุณหมอมีส่วนตัวของคุณตาคุณยายแล้วก็มีส่วนรวมคือห้องพระเดินออกไป นาได้ มีลานหญ้ากว้างๆเขียวๆเหมือนอยู่ทุ่งนาคุณตาคุณยายชอบทำกับข้าวแต่ครัวเป็นแบบแบบบ้านๆเราเลยนะท่านก็ต้องใช้งานให้สะดวกแบบบ้านๆเราไม่ใช่แบบเพื่อที่จะแบบโชว์ไม่ฉันอยากใช้งาน มีวิธีการเลือกที่ยากทั้งคู่ ยากของ Y Square เป็นยากที่ว่างบไม่อั้น มันยากที่มันต้องมีสาระในการเลือก เราก็เลยถูกกำหนดมามาว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะเป็นวัสดุที่แปลกตาก่อน ราคาสูงขึ้นมานิดหน่อยไม่ต้องสูงมาก ให้รู้สึกว่ามีความเป็นพื้นถิ่นโดยผมก็เลือกไม้เทียมมาแล้วนะฮะงานไม้กับความเป็นพื้นถิ่นผมว่ามันดูใกล้เคียงกัน ที่เป็นอะไรนะผาแต้มของเราเราก็เลือกวัสดุที่แบบกรุผิวที่มีความแตกต่างเล่นกับแสงเงาได้อย่างเงี้ยครับส่วนตัวบ้าน ก็จะมีความยากในเชิงของงบประมาณ ทีนี้เราต้องเลือกวัสดุที่มันดูราคาประหยัดแต่ยังตอบโจทย์ในเชิงของรูปลักษณ์ architect ของเรา หลังคา ปั้นหยาหน้าจัว ก็มาจบที่ Prestige อาจจะไม่ได้วิ่งขึ้นไปขนาด Excella ยากคนละยาก ยากกับงบที่น้อย ยากกับงบที่เยอะประมาณนั้น ผมขอบคุณคุณโบ คุณโบก็เข้ามาคล้ายมีมีเพื่อนใหม่อ่ะอยากมีกลุ่มสถาปนิกเป็นเพื่อนใหม่แน่นอนเมืองวัสดุยิ่งตอนนี้ยิ่งปรับเป็นบุญถาวรเนาะโอ้โหกระบงกระเบื้องเนี่ยเพียบเลย อ่าฮะมันก็ยิ่งยิ่งสะดวกขึ้น นอกจากของที่มันเยอะ การดูแลที่ผมมองว่าพิเศษเป็นเจ้า แรกที่ตอบกลับมา ผมผมสั่งสินค้าปึ้งขอราคาหน่อยจ้าปึ้งกลับมาตอบได้เร็วมากตอบได้เร็วมากซึ่ง ถือว่าเป็นเป็นหลังร้านที่ที่ดูเฮ้ยที่ดูดูแลเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสนิทกับน้องน้องคนนี้แต่หมายถึงว่ามันถูกสั่งต่อๆกันมาว่ามันมีวัฒนธรรมในการในการดูแลลูกค้าแบบนี้ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเป็นจุดแข็งนอกเหนือจากของที่เยอะพนักงานที่ดูแลดี เจ้าของธุรกิจที่อินกับเรื่องงานออกแบบก็ก็เลยทำให้ในมุมมองของผมเนี่ยเฮ้ยมันเป็นจุดแข็งของเมืองวัสดุที่ที่ทำให้เราอยู่กันได้ยาวแน่นอนเนี่ย ผมอยากให้รู้สึกถึงความเป็นเพื่อนผมทำงานตอนนี้ผมก็ทำงานเพราะว่าผมผมมองว่าลูกค้าคือเพื่อนผมผมอยากได้เพื่อนใหม่ถ้าคุณอยากเป็นมีเพื่อนใหม่เป็นสถาปนิกเนี่ยให้คิดถึงผมผมคิดว่าผมทำงาน ให้เพื่อนนั่นมันมัน work แหละมันดีนะเออทำอ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีเลือกให้แล้วเราไม่อยากให้มองว่าเราคือผู้ให้บริการที่อยากได้ตังค์ผมไม่ชอบมากมามาแชร์กันคุณกับผมทำงานร่วมให้ได้งานที่ดีชิ้นหนึ่งคุณมีความสุขผมมีความสุขคนมาใช้งานมีความสุขไอ้นั่นน่ะสถาปนิกสองสองต้องการ ในเพจ เฟซบุ๊กนะครับสถาปนิกสองสองลอง search ดูก็คงขึ้นไม่ค่อยได้อัพเราเราเราวิธีการจัดการเราอีกแบบหนึ่งงานงานในเพจเราเขาไม่ค่อยอัพแต่มันจะมีช่องทางบอกว่าให้ติดต่อถึงผมเลยผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างในก็ยกหูหาผมเลยโตโต้ครับแล้วก็คุยกันอย่าพิมพ์เลย คุยกันมองหน้ากัน น่าน่าจะได้สิ่งที่ดีนอกจากพิมพ์มันไม่ได้อารมณ์ นะจ๊ะ